ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ช่างตั้มมาติดตั้ง ที่อำเภอบ้านฉางเป็นคันที่2นะครับคันแรกก็จะเป็นคันสีเขียวดำนะครับติด แล้วก็นี่คันที่2เป็นคันสีเหลืองดำติดตั้งกับ Honda Dream Super Cub นะครับก็ตัวนี้ลูกค้าก็จองคิวประมาณ3เดือนกว่านะครับ แม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่นะครับใหม่ทั้งคันเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 16,000 บาทไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับเขตจังหวัดระยองนะครับเขตจังหวัดระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะครับสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ สนใจยังไงก็ทัก inbox เข้ามาหาช่างตั้มหรือที่เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวช่างตั้มจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ไว้ด้านล่างนะครับก็ตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP นะครับเป็นพ่วงข้าง VIP เบาะพิงหลังโค้งหัวเตียงนะครับในราคา 16,000 บาทไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับเขตระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีย้ำเขตระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีในราคา 16,000 บาทสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็พิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ TikTok ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับก็ YouTube ก็พิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มนะครับรับรองเจอแน่นอนนะครับก็ เอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับ ต้องมีผีเสื้อ3ตัวนะครับต้องมีผีเสื้อ3ตัวนะครับถ้าไม่มีผีเสื้อ3ตัวนั้นไม่ใช่พ่วงข้างช่างตั้มไม่ใช่ของแท้นะครับ ด้านหลังมีผีเสื้อ3ตัวด้านหน้ามีดาว1ดาวนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะมีตะกร้าเก็บของให้นะครับสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวก็เอาน้อง ใส่ไว้ได้นะครับอากาศถ่ายเทดีมากเลยนะครับโอเคสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางด้วยครับผมสวัสดีครับ